สิบล่าง สูตรที่สอง งวดสิบหกธันวาหกหก ที่จริง อาจารย์จะลงที่ช่อง แอดกระไมวาไรตี้นะ อีกช่องหนึ่ง แต่อาจารย์ ลืมกดออกหลังจากที่มาเช็คช่องนี้อยู่ พอมาดูอีกทีอ้าวมาลงช่องนี้ ลืมกดออกจากระบบ ก็เลยเริ่มเลยตามเลยครับ สูตรที่หนึ่งโพสต์ไปแล้วก็ต้อง เออโพสต์สูตรสองสามต่อเพราะช่องนี้ไม่ได้โพสต์มาหลายวันแล้ว มันเป็นผลดีสำหรับคนที่กดติดตามไว้ ส่วนที่คนไม่ติดตามก็ ไม่ได้ดู โอเคครับ สูตรที่สองงวดที่หนึ่งแปดเก้าหนึ่งห้าหกออกห้าแปด งวดที่สองหกเจ็ดเก้าสามสี่ออกสี่เจ็ด งวดที่สามแปดเก้าหนึ่งห้าหก ออกเก้าสอง มาเก้า งวดที่สี่ แปดเก้าหนึ่งห้าหก ออกแปดศูนย์ มาแปด งวดที่ห้าเจ็ดแปดศูนย์สี่ห้า ออกห้าห้า งวดที่หกหกเจ็ดเก้าสามสี่ หกเจ็ดสาม มาเจ็ดหลักสิบล่าง งวดที่เจ็ดสองสามห้าเก้าศูนย์ ออกเก้าเก้า มาเก้า งวดที่แปด เจ็ดแปดศูนย์สี่ห้า ออกเจ็ดหนึ่ง มาเจ็ด งวดที่เก้า หกเจ็ดเก้าสามสี่ ออกหกห้า มาหก วันที่สิบแปดเก้าหนึ่งห้าหก ออกเก้าเก้า สิบเอ็ดสองสามห้าเก้าศูนย์ ออกศูนย์เก้ามาศูนย์หลักสิบ วันที่สิบสองห้าหกแปดสองสาม ออกสามศูนย์มาสาม สิบสามสามสี่หกศูนย์หนึ่ง หกหนึ่งหก วันที่สิบสี่เก้าศูนย์สองหกเจ็ด ออกหกสอง มาหก สิบห้าสามสี่หกศูนย์หนึ่ง ออกหนึ่งหนึ่ง สิบหกแปดเก้าหนึ่งห้าหก ออกหกเจ็ด มาหก วันที่สิบเจ็ดแปดเก้าหนึ่งห้าหก ออกเก้าหนึ่ง วันที่สิบแปดสี่ห้าเจ็ดหนึ่งสอง ออกสี่หกมาสี่ วันที่สิบเก้าห้าหกแปดสองสาม ออกหกหก มาหก ยี่สิบ สามสี่หกศูนย์หนึ่ง ออกสี่สี่ ยี่สิบเอ็ดสามสี่หกศูนย์หนึ่งออกหกสาม มาหกหลักสิบล่างนะ ยี่สิบสองหนึ่งสองสี่แปดเก้าออกหนึ่งสี่ ยี่สิบสามหนึ่งสองสี่แปดเก้าออกเก้าหนึ่ง ยี่สิบสี่ศูนย์หนึ่งสามเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามเจ็ดแปด หลักสิบล่าง สูตรที่สอง ศูนย์หนึ่งสามเจ็ดแปด ชอบสูตรหนึ่งสูตรสอง สูตรไหนดีครับ อาจารย์เอามาให้เลือกนะ ชอบก็ เอาไปใช้ครับไม่ชอบก็ไม่ต้องคอมเมนต์ด่า วันที่สามสูตรที่สามก็เดี๋ยวจะโพสต์ต่อครับ ส่วนหลักหน่วยก็ไปดูที่ แอดคารามาย วาไรตี้นะครับอีกช่องหนึ่ง ตรงนี้ลง แล้วก็เออลงให้ครบ ศูนย์หนึ่งสามเจ็ดแปด สูตรที่สองกับสูตรที่หนึ่งเป็นตัวไหน เมื่อกี้ก็เห็นกันแล้วเนาะ โอเคครับ